ครับเมื่อเวลา 10 นาฬิกานะครับที่ผ่านมานะครับได้เกิดการปะทะกันบริเวณช่วงถนนราชดำเนินนะครับจุดเกิดเหตุนี่อยู่บริเวณก่อนถึงสะพานมัฆวานนะครับตรงนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณเกือบ 2,000 นายนะครับแล้วก็มีประชาชนทางม็อบทางเสอ้ายนะครับก็ประมาณเกือบ300 ถึง 500 นายนะครับ500 คนนะครับในเบื้องต้นเนี่ยครับทาง เจ้าหน้าที่ทางม็อบเนี่ยครับก็เลยเดินเข้าไปเพื่อจะตัดรั้วลวดหนามเพื่อจะให้คนที่อยู่ทางฝั่งตรงสะพาน ตรงด้านถนน ราชดำเนินนะครับตรงหน้าสนามมวยครับเพื่อจะให้เข้ามาทางด้านในเนี่ยก็พยายามจะแหวกทางนะครับเพื่อจะให้เข้ามาเพื่อเสร็จปั๊บพอแหวกทางเสร็จปั๊บก็มีการพังกำแพงคือกำแพงปูนนะครับซึ่งเป็นแท่ง barrier ขนาดใหญ่นะครับก็พับลงมาแล้วก็ตัดรั้วลวดหนามออกมาเป็นระยะระยะนะครับในขณะนั้นก็มีเจ้าหน้าที่นะครับได้ดำเนินการใช้แก๊สน้ำตาปาข้ามมาหนึ่งลูกนะครับบริเวณด้านถนน ช่องทางด่วนนะครับตรงถนนราชดำเนินกลาง แล้วทางประชาชนก็ได้ปาแก๊สน้ำตาย้อนกลับไปนะครับแล้วลูกที่2ลูกที่3ก็ตามมาบริเวณตรงที่ได้เห็นภาพกันไปเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนั้นประมาณ เกือบ10 ลูกครับ ไม่ถึง10อะครับประมาณนั้นนะครับ เพราะมันมีโยนกันไปโยนมามันเลยทำให้ควันมันเกิดขึ้นเยอะคือโยนตำรวจโยนมาลูกแรกโยนมาตรงกลางตรงถนนราชดำเนินปุ๊บเสร็จปั๊บก็โยนมาลูกแรกเสร็จปั๊บอันนี้ก็หยิบแล้วก็ปากลับไปพอปากลับไปแล้วก็ตำรวจก็โยนลูก2ลูก3ตามมาตรงริมผมที่ผมยืนอยู่ นะ ถ่ายมุมกว้างมีหมดครับแล้วก็มุมแคบที่มันตกมาทางผมผมก็ถ่ายมุมของผมที่มันลงมา ก็ผมพยายามสายให้ได้มาก